สวัสดีนะคะ ทุกท่าน วันนี้วันนี้แม่นิวจะมาทำมะม่วงหนึบนะคะ ทุกคน พอดีมีมะม่วงอยู่ที่บ้านเราเนาะเราก็เลยว่าเราจะมาทำมะม่วงหนึบ เพราะว่าเดี๋ยวสุกแล้วกินไม่ทันค่ะ ไปชมกันนะคะ เดี๋ยวปอกมะม่วงแป๊บนึงนะคะ อ่ะโอเค เราปอกมะม่วงไปแล้วค่ะ อืม ได้มาแล้วนะคะมะม่วงอ่า มะม่วงที่เราปอกนะคะ ได้แล้ว เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามะม่วงไปล้างนะคะ ทุกคน เอาไปล้างเสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นค่ะ แป๊บนะคะ ไปล้างแป๊บนึงก่อน อ่ะโอเค หลังจากล้างมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่น เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ ทุกคน นี่นะคะ หั่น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  หั่นได้พอดีชิ้นนะคะ ชิ้นพอดีแบบประมาณนี้เนาะ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ทุกคน ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ หั่นไปนะคะ หั่นเสร็จเดี๋ยวแป๊บนึงเราก็จะเอาไปทำการอ่าต้มนะคะ ต้มในน้ำตาลนะคะ อ่าหลังจากที่แม่นิวอ่าปอกแล้วก็หั่นนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ทุกคน ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ เน้นว่าต้องเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ ทุกคน มะม่วงแก้วขมิ้นนี่คือสีเขาจะสวยค่ะ สีเขาจะสวยมากเนาะ เราไม่ต้องเติมสีนะคะ ทุกคน สีเขาจะเหลืองสวยนะคะ อันนี้แม่นิวก็ทำประมาณนี้นะคะ ทุกคน หั่นไว้หมดละอุ้ยเดี๋ยวเราจะเอาไปเอาไปต้มค่ะทุกคน อ่ะเอาไปต้มก่อนนะ ต้มในน้ำตาลนะคะ ทุกคน อืม อันนี้หลังจากที่เราเคี่ยวน้ำตาลแล้วค่ะ นี่นะคะ เราเราทำการเคี่ยวน้ำตาลแล้วนะคะ ทุกคน เอ๊ะตายนี่คือ นี่นะคะ อันนี้แม่นิวเคี่ยวน้ำตาลไว้แล้วนะคะ ก็ในนี้ก็มีน้ำตาลกับเกลือนะคะ เราก็จะใส่ลงไปนะคะ ใส่ไปต้มลงไปเลย การทำมะม่วงหนึบนะคะนี่คือการทำมะม่วงหนึบ นี่นะคะ เราล้างเสร็จแล้วแล้วเราก็ ต้มเลยค่ะ อ่า ไม่รู้ว่าสูตร สูตรอ่า ของอ่าเพื่อนๆเราบางคนไม่รู้จะทำยังไงนะอันนี้คือแม่นิวจะทำประมาณนี้นะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนต้มไปเรื่อยๆอันนี้ก็ต้มไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ต้มไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ทุกคนก็ ตอนนี้ก็ แม่นิวจะใช้มะม่วงเยอะอยู่นะ มะม่วงแก้วขมิ้นที่เรามีนะคะ อันนี้ในปริมาณที่น้ำตาลหนึ่งกิโลค่ะเนี่ย มะม่วงนี่เราต้องกะพอพอดีเราอะ อืมเขาต้องกะให้พอดีเราเนาะ เดี๋ยวถ้าตากแห้งแล้วมันจะมันจะยุบค่ะ มันไม่เหลือ ต้มไปนะคะทุกคน ต้มไปเลยค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือน้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้นะคะทุกคนเมื่อกี้นะ เดี๋ยวแม่นิวจะต้มไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ต้มได้สักพักแล้วนะคะ อันนี้ต้มได้สักพักแล้ว แต่แม่นิวจะต้มอ่าประมาณสิบห้านาทีนะคะ เพราะว่ามะม่วงค่อนข้างเยอะอยู่เนาะ เราจะต้มไปอ่าประมาณ อ่าสิบห้านาทีค่ะ ตอนนี้ ก็ตอนนี้น้องก็เดือดเดือดแล้วนะคะ ก็รอไปอีกเนาะ ให้น้ำตาลเนี่ยซึมเข้าไปในมะม่วงค่ะ ให้น้ำตาลซึมเข้าไปในมะม่วงให้มะม่วงสุกอีกนิดนึงนะคะ ส่วนผสมในน้ำตาลที่แม่นิวเคี่ยวเนี่ยก็จะมีน้ำตาลนะคะ ทุกท่านมีเกลือนะคะ แล้วก็มีน้ำส้มสายชูนะคะ สองช้อนแกงนะคะ ทุกคน เขาบอกว่าน้ำส้มสายชูมันจะทำให้มะม่วงเราอ่าไม่เละนะคะ อ่ารอต่อไปก่อนนะคะ ทุกคนเกือบจะได้ที่แล้วค่ะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ <coughs> อีกประมาณอันนี้อันนี้อีกประมาณสักเจ็ดนาทีนะคะ ทุกคนรอแป๊บนะคะ ตอนนี้มะม่วงเราก็ครบเวลาสิบห้านาทีแล้วนะคะ อ่าเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้แม่นิวก็จะปิดแก๊สแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็จะทำการเอามะม่วงออกนะคะ เพื่อที่จะไปตากแดดนะคะ ทุกคน อ่าแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ อันนี้เราก็จะเอามะม่วงไปตากแดดแล้วนะคะ ทุกคน โชว์อ่า อันนี้ค่ะ อ่า โดย โดยที่ใช้ที่แบบ แบบนี้ที่มีรูนะคะ แบบนี้ที่มีรูนะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะตัก ตักไป เอาไปเพื่อที่จะตากแดดเนาะ อืม นะคะ แป๊บนะทุกคนนะ นี่ค่ะ สีสวยมากนะคะ ทุกคน สวยมากจริงๆ ไม่ได้ใส่สีอะไรนะคะ แต่เป็นสีเหลืองของมะม่วงแก้วขมิ้นของเรานะคะ ทุกคน อ่ะ โอเค เราก็จะใส่ถาดไปนะ โดยการเรียงนะคะ ทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปตากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตากแล้วนะคะ ก็ อ่า ตัก ตักแล้วก็ อ่า เรียงให้ได้ ให้ได้เต็มถาดเนาะ เราจะต้องมีแผ่นรองข้างล่างนะคะ เพราะว่า เพราะว่าน้ำ อ่า น้ำตาลเนาะ จะได้ไม่ย้อยลงนะคะ ทุกคน อืม นะคะ เดี๋ยวเราจะช่วยกันเรียงให้เต็มถาดนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็ อ่า ทำการเรียงนะคะ ทุกคน เรียงมะม่วงได้เต็มถาดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราก็เรียงมะม่วงได้เต็มถาดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปตากกันนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จละ เสร็จแล้วนะคะ เอ้ย เราจะเอาไปตาก เราจะเอาไปตากก่อน เราจะเอามะม่วงของเราไปตากก่อนนะคะ สีสวยมาก สีสวยมาก อ๋อ ตากแดดเลยนะคะ ทุกคน อืม นี่นะคะ เราจะทำการตากแดดไว้นะคะ ทุกคน ตอนนี้แดดยังไม่ค่อยจ้านะคะ เดี๋ยวต้องรออีกสักครู่นะคะ แดดจะจ้านะคะทุกคน ตากไปก่อนนะคะ หลังจากที่เราตากมะม่วงไปสองวันนะทุกคน หลังจากที่เราตากมะม่วงไปสองวันก็จะสีประมาณนี้นะคะ มะม่วงหนึบของแม่นิวก็สีประมาณนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็ถือว่า โอเคแล้วนะคะทุกคน สภาพก็คือกินได้เลยนะคะ สวยเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่นิวก็จะเอามาเก็บใส่กล่องนะคะ ทุกคน อ่า นี่นะคะ หลังที่แม่นิวก็ อ่าทำมะม่วงหนึบเสร็จก็ได้กล่องประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน กล่องค่อนข้างใหญ่อยู่เนาะ อันนี้คืออร่อยเลยนะคะ ทุกท่าน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นิวด้วยนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไป เราไปกินมะม่วงหนึบกันนะคะ ใครที่สนใจก็ทำตามที่แม่นิว อ่า ลงคลิปไว้ได้เลยเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ